ทำโทษ อึดยัง
นี่อ่ะ เนี่ยไอ้ ไปไหนก่อน
ซากเรือ
ลากเรือ แต่ก็ที่ซากเรือก็มี ดีก็มี
เปิด ก่อนแดดยังไม่ขึ้นนี่ เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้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 
ตาดู
โอ้ฝีมือยังไม่ตกเว้ย
อืม
ออกมาแล้วเว้ย
ไอ้ปลาอยู่แล้วแหละตะกินนะ
โดดไง
ระวังรากเรือนะ
เล็กล่า
ไม่กล้าไม่กลัวพี่พอขึ้นมาที่ดอเอ้ย
มีรางวัลนะปลาดอตัวแรกอะ
เออมีรางวัลนี่ว่า
รางวัลจะเป็นของเขาหรือเปล่า
ใจหลุดนะหรือปลาดอ
เห็นไม่นิ่งเลยเก๋าเปล่าอ่ะ
อีกแล้ว เล็กแล้ว หางแข็ง
โอ้ยอ
ปลาย่างมาสอง
ตัว มาเป็นโลกเลย
ถ้าแต่หัวกระพริบ ธรรมดาเรือวังเขาต้องแข็งกว่าเรือหางอยู่แล้วไม่ถ้าอะไรเห็นลมไปว่าว่าจริงจะใหญ่ไม่รู้ แต่ถามว่าเรือไฟเบอร์ไหมอ่ะ
สายดีเว้ย เห็นเล้งแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว
เล้งมาแล้ว
เอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อะ
อุ้ย
ย่อย
อยู่ไหมอ่ะ อ๋ออยู่นั้นมีอันหนึ่ง
อ๋ออยู่นี่ ระวังสายนะพี่ภูมิ
ก็แหละขออันเดียวไม่ใจเกี่ยวให้อ่ะ
ได้
ไอ้คนออกคนต่างที่มันแคบด้วย
โอ้โห โอ้โห
โอ้งับทันทีกระเป๋าใครนี่
อินซีอินซีอินซี ตีพัทลุง
ยิงที่หัวนางนะ
อินซีอะไรวันนี้ที่มีสะบัดหัวนะ
อินซีแล้ว
ตีนะไม่เข้าทางวิ่งเลย
โอ้อยู่ไหนวะ
ได้
หลวงพ่ออยู่ที่ข้างใช่ยัง
นี่
ไม่เข้าอันนี้เยอะเลย
ถอน
อันนี้เกี่ยวหม้อเอาอันดีใจนี่
อันนั้นก็เกี่ยวได้
ป้าเล็กป้า
อันนั้นแหละอันใหญ่ดี
อันใหญ่ก็
สอง
อันนี้เกี่ยวปลาเล็ก
เกี่ยวได้
ป้าสามไม่พี่
เกี่ยวเต็กเล้ง
ได้สองอันเลย
ใหญ่เกิน
ไม่ใหญ่
ปลาเล็กนี่ปลาสองปลาสามนี่เล็กจัด
เอาหน่อยเอาหน่อย
อันนั้นแหละ
นั่นแหละ ได้อ่านครั้งนี้ได้เกี่ยวไหม
เดียวดีว่ามันไม่เป็น
โอ้
แกเข้าหาซักจะได้
ดิ่งแล้วดิ่งแล้ว
หมายแรกเอาอยู่
ครับตามเที่ยว
ว่าแล้วทำไมลงไปไม่เจอปลา เล็งอยู่ว่าข้างไงพี่
มันไม่เที่ยวมันเข้าหาซักอย่างเดียว
ว่าแล้วลงไปทำไมไม่เจอลูกปลา
โอ้ใหญ่เว้ย
ไม่ใหญ่
ขึ้นยัง
นั่นไหนลอย
ใหญ่เว้ย
ยัง ครับ
ให้กูตั้งไว้ก่อนนะได้แล้ว ว่าแล้วยายพวกเราพี่ภูมิแสดง
อย่าขาป้อง แต่ทำให้ผิดหวัง อมน้ำอ้วนไหม
ว่าหูเบา
<laughs> น้ำบ้วนอีกแล้ว
ว่าหูเบามันวิ่งหน้าดูเลยอะ
ปรับไปก่อน
เหลือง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 
หางเหลืองใช่ไหม
ครับ
หางเหลืองไอ้ซีเลย
มาน่ะ
ว่าหูเบา
ว้าว
ลายลายเบาด้วยนี่
มาว่าเนี่ย โอ้เดี๋ยวได้ไปได้ไหม
มานี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เข้ามาหากัน
บังบังบัง
อินซี
จีบังจีบัง
เหลือง
โอ้ย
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 โอ้
โอ้
ย
โห
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
เอาไม่ได้สามสี่สามได้
โอ้ย
เกือบไปแล้ว
เอา
จับหน้าภูมิเลยนะ
ฮะ ต้องจับไอ้ ข้อมูลโอ้โห เยอะไปตัวนี้
7 โล7 โล
ใหญ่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 
7 โลได้ไหมตาย
โอเคครับ
อย่างนี้ยังไงถ้าบอก
จะได้เหยื่อหรือเปล่า
<laughs> แต่นี่อันนี้เป็นในนี้แล้วชุดสลิงแล้ว
ได้กอป่ะ
ชุดจิกแคทแล้ว
ตั้งแต่แรกโกแล้วได้เหยื่อเลย
เฮ้ย
มาดอ
ตากันแล้ว
ไปมอบรางวัลแล้ว
โอ้เรื่องนี้ใช้ไม่กิ๊กเว้ยตัวนั้นก็ใช้ไม่เห็นโอ้ยไม่ใช่เว้ยลูกนี้ไม่ใช่
ไม่ใช่เว้ย ใช่เว้ย
โอ้
ปลาของนี่เหยื่อ
เดอะซากเดอะซาก
รู้เหยื่อที่แดงเลย
อ๋อรู้ว่าอยู่เทพ อยู่เทพอยู่เทพ โอ้แต่วิ่งใหญ่อยู่ใต้ท้องนะ
เออเออเออ
ไม่ได้กินตู้วิ่งไทยนั่นตั้มโผล่นั่น
นู่นถอยเลย
ใต้เรือโน่นใต้ที่นั่งโน่น ไอ้นั่นมาเสียไปที่ใช้นี่เดี๋ยวจะไม่มีตักเหยื่อแล้ว เห็นไหมอยู่ซ้ายมือ เห็นดำอยู่ซ้ายมือข้างนี้ข้างที่คนตกปลานี่
อุ้ย
นับหนึ่งฮ่าฮ่า
ที่บ้านพี่เอมีสวนตรงไหมนะ
คิม
ผมพ่อ
อ๋อ นึกว่าไข้หวัดนก
ล่อเอายาเบื่อบ้านที่ติดกับผมมาแหละแต่คนยายของเขา
เอาเลยเว้ย
ล่อนั่นเลย
กระดอแล้วมึงได้เหยื่อแล้วมึง
มันเอายาหน้ายาที่เขาเบื่อหนูที่เป็นเม็ดข้าวสารมันไม่หมดเครื่องง่ายตายอยู่เรื่อยเลย
มันแห้ง
มันตายแล้วแต่ว่า เสร็จไปแล้ว
อ๋อคนตายกันคนตายก่อน
ตายก่อนขับไปเนี่ยรถไม่ยางอะ เบรกแตกเบรกแตกที่ไหนก็ตัดสายน้ำมันเบรกไว้ บาทนะ
กระดอแล้ว ได้เหยื่อแล้ว
เดี๋ยวนะ อย่าเป็นดอนะ อุ้ยนั่นอ๋อยางไม่ใช่ขี้ โอ้
โอ้ยได้เหยื่อเว้ย
ย
กระดอ
ดอจัมโบ
ไป ได้ไปแล้วหนึ่งรางวัลนะครับ
ติดค้างครับ
โปรชัยระวังนะ
ชัยมาทำไมมา ปลดปลา หายากเลยปลดปลาเลยเนี่ย
โอ้ไม่ยากนะ
ตาชัยมาตัวนั้นไม่ได้ขึ้นมาเที่ยวไงที่ลากเรือ
เลี้ยงก่อนนะตัวเล็ก
เลี้ยงทีทีมาโดนทุกทีตัวนั้นนะ
ไม่กล้า
เอ้า เดี๋ยวไม่ใช่ นี่นั่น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 
โอ้ย
นี
มั่น
ไม่ลึกเท่าไหร่ น้องนิบได้รางวัลตาเล็กเลย
เอา
ไม่จบเกมไหม
กินเหยื่อไมโคร
เออเนาะเยอะ
ถ้าผม
ควบสอง
มา
ยังไม่อยู่ทีอย่าเพิ่งรับศพทหาร
เอ้ย
มาจากกันจิก
มาได้แค่นี้แหละได้
งั้นติดใจเลนเลยนะ
อย่าเพิ่มเบรกนะเลย
โอ้ยโอ้ย
ติดไหมอ่ะไม่มีตัว ไม่มีตัวพี่เอ
มี
ไม่มี ปลายคันเบาวิวไม่งอเลยอ่ะ
ปิดเสียงที่อ่ะ
มี
ย้อนสายอ่ะ
สายเข้ามาอยู่
ปลากินเหยื่อได้แล้ว
อยู่ไหม
วิ่งไปปื้อปื้อไม่มีไง
เดินท้ายเรือได้ไหม เดินมาทางนี้ได้
อันลูกเหยื่อเปล่าอ่ะ
ไม่
ไม่เห็นงอ
กินของน้ำแตกอยู่
โอ้อยู่เว้ยงัดแล้วเว้ยงัดแล้วเว้ย
หายแล้ว
เอาเลยเว้ย
กิน ปลามันสวนสายมา
โอ้อยู่โอ้มันย้อนสายมา
ขอ
เอาตรงอ๋อ
นี่อิ่มเดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะเอาไหม
ไอตัวนี้รู้สาอะไรกินข้าวเสร็จแล้วไป
นั่นแหละวงไม่แตก
ตีวงไม่แตก
กินหมดเปล่าเลยเรื่องกินเปล่าหมดเปล่า
ไอ้นี่ของไอ้นักเรานี่ไง ดูของใครนี่
ไม่ของพี่
ไม่ใช่ที่ลอยสายกว้างอยู่ตรงนี้
อ๋อของแต่หน้าได้
ของไอ้ปูไหม
ใส่ปูมา
เลยมันสายของมึงยังจุ่มเราอะไรเอาไหม
กินเก่าไหนนะ
มา
โอ้ย
ผมไม่กินเปล่าเลยผมไปกินหุงข้าวกินตอนเย็นผมเข้าบ้านได้เที่ยงคืนนู่นคืนนี้
ทำไมอ่ะ
น้ำแห้งไงกวางเขากินน้ำลึกกว่านู่นนะ เดี๋ยวไม่เอาผมข้าวเก็บกินตอนเย็นหุงข้าวแล้วไง
ต้องขึ้นบนหัวนะ ต้องขึ้นตามน้ำมาใช่ไหม
ขึ้นนะ
ไม่เก็บวิ่งเข้าไปก็วิ่งเมาเลยนอนในเรือดีกว่าน้ำก็มีอาบ
มาแล้วเว้ย
ไปกินข้าวก่อนถึงจะได้ตัวเนี้ย
เราเดี๋ยวไปไหนวะ อาบลมเลยโดน
อ๋อ มืออย่าไปโดนสายแล้ว
ไอ้อยากกินกาแฟน้ำร้อนมีนะต้มได้กาแฟก็มี
กินกาแฟดีกว่า
โอ้ยโอ้ยใส่สิบครับใส่สิบ
ต้มมาแต่นะต้มมา
กินเปล่าวะ
หันกูแล้ว
กินไม่ต้มนะกินไม่ต้ม
ต้มมาต้มมา
กินกาแฟซองนะ
ไม่ ไอ้กินลูกเหี้ยเป็นนี่
แก้วไม่มีแต่ว่า
ไปไส้ใหญ่ๆมีโอกาสเป็นทิพย์เลย
ผมลอยครับผมลอยครับ
เรื่องหลายวันเลยครับ
ใช่เอาปลานะไม่เอาเฮนะใช่นะ
เอาปลาใช่ไหม
ไม่ฝากแล้วนะไม่รับฝากใช่ไหม
เออ
เอาปลาใช่ไหมแต่นะ
เอาปลา
ลิ้นน้อยเลยดิ โอ้ลิ้นน้อยนะ กินกาแฟ
แต่เป็นใครไม่รู้เป็นผมวันนี้ขึ้นนานแล้ว
ไอ้ยา
ต้มน้ำร้อนดีกว่าต้มน้ำร้อน
เขาเสียหลุดแต่ไตนี่ มา5 คนนี่โดนประชาทัณฑ์นะนี่ ไม่ต้องเกียร์แล้วหมุนเลยเดี๋ยวก็ปล่อยออกไป
กินกี่คนนะ จะต้มสุกน้ำ
ผมคนหนึ่งใครกินบ้าง
เอาด้วยครับเอาด้วย
โนโน
ฮะ
เยอะไหม
ผมเอาด้วย
ยิ้วสอง
สองมีแก้วเปล่ามีแก้วลูกเดียว
ผมเอาด้วยกิ๊บอ่ะไม่เอาไม่เอาเลย
สาม
พี่เออ่ะ
ไม่เอาแล้วครับพี่
พี่ ใช่ เอา สาม
ถามพอดีเลย
คน
แช่น้ำใส่ไหม
ผมไม่กล้าเข้าใกล้เลยพี่
เนาะ
โอ้มันพาน
นี่ไปหัวตั้งแล้วนู่น
เดี๋ยวพานหาว่าทำปลาหลุดมั่งอะไรมั่งไม่กล้ายุ่งเลยเนี่ย
ไปหัวตั้งกันนู่น
ฮะ
ไปหัวตั้งกันนู่น
เออ
แค่อัดไปได้
เออเลย
เอ้ ยเอ้ยอย่าปะเบรกแล้วเลย
เข้าเออเลย
อัดเลยอัดเลยอัดอัดอัดอย่ายุดนะหนูปลาไปว่าสั่งอ่ะ
มาอัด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  ปิดเข้าปากเลย
เออ
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ เออมันเลี้ยวครับนะ ที่พี่เอบอก
ไม่เพื่อไม่ใช่มันเปิดไฟเลี้ยวมาทางนี้เลย
เอาขอจุ่มน้ำนะน้องเอาขอจุ่มน้ำไปก่อน
มันปล่อยเรือไปไทยแล้ว ฮะ
หมายว่าอะไร
อ๋อขอ
เอาน้ำน้ำ
เอาน้ำพ่นนะ
น้ำ น้ำพ่น
เดี๋ยวตักให้ตักให้ เสียงจมน้ำแล้ว โอ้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 
หมดเสียตีกองกันปากปาก
พี่เบถ้าใหญ่กว่าเจ้าภูมินะ
เอ้ย
ไม่ปลาเป็นเยอะอยู่แล้ว
ดู
ไม่ว่าแต่ใหญ่
ไม่ใช่เล็งหยบนอนอยู่นะ
ไม่ใช่นะอยู่แล้วเนี่ย
ใหญ่นอน
จุ่มกันเนี่ยยกขึ้นเรือบัสตรงเรือ เล่นกัน หมุนแล้วหมุนแล้วปลาหมุนแล้วอันแล้วปลาหมุนแล้ว
วาหูเว้ย
ฮะ
วาหู
วาหูโอ้
โอ้ใช่วาหู
ดอกทูดดอกทูด
ยานั่นแป้งแล้ว วาวัวไอ้แต่นั้น ไหนว่าแต่ว่ากองนี้มันมีวาวัว
เอาไม่นับวาวัว
เอาได้
นับแล้วแม่ค้า10 กว่าโล
อุ้ย ไม่เห็นนาน
ติดปลายหมูเลย
เอาคันมาเอายกไป
นั่นอะไรเบ็ดไอ้เบ็ดไอ้
วางเว้ยเดี๋ยวบัตรกระบิง
นั่นแหละแต่นั่นดอกเป็นลาว่ามันอยู่ที่คนตั้งเบรก
เบรกก่อนแต่นี่ผมเสร็จนานแล้ว
ผมก็ลาเลยแต่นั้น
เดี๋ยวกับผมไม่เบียร์
ตรงนี้น่าเกือบ
เยอะอุ้ย
ชิปวาหูกินดิบอยู่นะ
ข้าวมันจะหมดเลยใช่
ข้าวหมดเลย
เราเล่นแล้วเราบางทีช่วงมันวิ่งเลยใต้ไฟไม่
นี่นะใจนี่หมดแรงเลยไหมหมดแรงเดี๋ยวกินต่อ
ไม่ยาก ตายเลยอยากให้ดูปลาไม่ดิ้นเลย
หนึ่งสองสาม โอเค
ออกหักว่า ใส่ล่างเลย มันเด็กร้องเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหยื่อตายใช่ไหม ไม่ตาย ไม่
นั้นนะ
มาเลยใครเลิกร้องครับไปเหนือเดี๋ยว
มีทำงอน
สีว่าวัวคนอาจจะไม่รู้เลยอ่ะ
ปัดหัวไหมอ่ะ
ไม่ไหวก็ระบาดเองก็แล้วระบาดล่างเลย นั่งเงียบเลยอ่ะไม่มีลุ้นเลยอ่ะ
ไม่ลุ้นอะไรทำปากแหลมๆใช่ไหม
โทรศัพท์ก็ถ่ายวีดีโอไม่ได้ด้วย ถ่ายตัดอะไร พัง วันที่5อีกแล้วนะครับวันนี้ เอ้ยลูกพี่เกี่ยวขอตักเองเลยอ่ะ
มีส่วนร่วมหน่อยเด้เดี๋ยวหมูชื้นอยู่อ่ะสองตัวได้ป่ะ เราสองสามคนอยู่ดิ
มาด้วยดีมากเลย
อินทรีก็คุยกัน
ทำตามไม่มี ของนี่มา
เราเองทีนี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไป
ไม่ใส่ไปกันหย่อนเลยนะว่ะ
ไป ไป ดูใครต้องดู อะไรยายยังอยู่เปล่า
ถูกแต่ไล่กันอ่ะมันตายกัน
อะไรอย่างนั้นไม่ต้องเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันปักไว้เอง
ไป
เดี๋ยวป้าเหนื่อย
มาเหนื่อยคนเหนื่อย
ยังไม่เหนื่อยคน ตกลูกเกียบ
โอ้ยคอแห้งลงพี่ผมไอเอาน้ำไม่กินดิ
ฮะ
น้ำไม่กินดิสิ
พี่เอตักอ่ะ
ผมมือไอ้จิกอยู่นี่ว่างผมทำให้แล้วนี่
ไอ้โอ้ยใช้หน่อยก็ไม่ได้เราไม่มีโทรศัพท์ ตัวที่ห้าไปเลย โอ้ยสั่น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  ดีนะตัวเนี้ย
ตี
ปลาเนี้ยมันวิ่งไม่เหมือนนั่นเดี๋ยวเราวิ่งทีอยู่แล้วปลาตัวเนี้ยนะวิ่งไง
ก็อยู่ท้ายเรืออยู่
เดี๋ยวเราวิ่งที ปัดใหญ่เลยเว้ยปัดหัวยิกยิกเลย
ตีวนแล้วนะ
ปาน่า
ตีวน
สีอยู่แล้วตัวเนี้ย
ยิงตีวนเลย
บอกแล้วว่าทิ้งลงไปลึกนิด
อ๋อไอ้ใช่ไอ้
ตี
พี่เอร้อยไปเดียว
ได้
โอ้ย6-7 โล
อีกรอบ ก็ได้หมดเลยอย่าไปปนันทางปลารถอย่าไปดังปนัน
อย่าเอาขึ้น
โอ้
ปล่อยมันย้อนหัว
อย่าหัวพ้นน้ำ
ยอย่า
ไป
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
พี่อย่าทำของเขาหลุดนะ
มันที่ทำหลุดเลย
อย่าเกือบ
มันไปดังไว้มาจังหวะปากมันนั่งปล่อยมันย้อนไปเลย
ตบเลยได้ดังเปรียกเปรียกมันตูดเด็กไหม
ตบปากใช่ไหม <laughs> ลองดู มีก่อนของคมอายมาเลย หย่อนเชือกไปหย่อนแทงไปหน่อยเลยตึง
ข้าวไม่ก็ไม่พอแต่
อ่ะ
วิ่งเข้าฝั่งก้าวไม่ก็ไม่พอก็ตบปาก
เอาอะไรเย็บไม่ดูโอ้ยเย็บไม่ดูกันเลยไปเสีย
น่า10 โล
5 โล 4 โล
ไม่ว่า
5 โล
น่าได้10 โล โอ้อย่างการนี้
สักรูปไหม
จับเผือกเลย
หนึ่งสองสาม อีกทีนะหนึ่งสอง
สองแล้วเว้ยสองลูกแล้วเว้ย
โอเค
มาแล้วเว้ย
ลูกแล้วเว้ย
สังดำดำ ขอมันนะครับ
ออกหน้าปลาแขกกับปลาอยู่ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไป
หมูหรือเปล่าวะ
ไม่มีคลื่นนะ ฝนก็ไม่ตกเลยแดดเปรี้ยงว่ะ ไม่ดีแต่ว่าขึ้นไปเหนือแล้วแบบแค่
หมูไหม สาหรือเปล่าวะ
ไอ้สาก <laughs> กลัวจะเป็นไอ้สาก
มันแล้วนี่
ตัว
ขอรันเวย์หน่อย
ช่อง27จะคุยตัว
โอ้
โอ้
เก็บมาขึ้นไปก็มาพอเมื่อกี้ลงมาแล้วอ่ะ
อะไรวะ วัว
โอ้
แรกวิ่งกลับไปเห็นว่า
โห
กลับมา
ทีเด็ด
คนที่ทำนี้ต้องใจเย็นน่าดูนะ
แกงมาแล้ว
แล้วแต่ดูแล้ว ธรรมดาพอรู้เลย ตอนนี้คนส่วนมากคงมีการเดิน
ขึ้นบางมาแล้ว อยู่ตรงไหนวะ
หัวเรือด้วยไปนั่งหัวเรือจิกเลย
เคยติดสวิงมาด้วยนะ
ก็ ยอดอยู่หัวเรืออยู่แล้ว
เอาแข้ง
เอา ใหญ่ แข็งใหญ่เว้ย
โอเค
แข็ง
โอ้โหเป็นรูเลย8 ขีด ตัวนี้8 ขีด
วิ่งมา
นึกว่าใช่แล้ว
บางหน้าทองใสเลยงานที่ดีอะไรมาตอนนี้ไปคิดตังค์ไม่ได้มีปัญหาจริงด้วย
ไม่ยอมไม่ยอม
เลยเรื่องแต่ที่หลังไม่ใช่ไปคนไหนยิ้มเลยนะ
เฮ้ยอะไรมาโขบวะ
ธรรมดาไม่น่าให้เขาหักก็ไม่ยอมให้เขาหัก ธรรมดาเพื่อนไปแต่คนเพื่อนหักถ้าตัวเองไม่ไปนะให้คนอื่นไปนะมาให้เพื่อนหักแทนให้เอาไปนั้นเอาอีกเรื่อง
แท้ของแท้ อืม
ที่แกไปยืมได้แกหักเราไม่มีก็บอกหักไปครึ่งนะ
นั่นน่ะ
พันครึ่งพันก่อนพอให้เพื่อนนั่นนั่ง พอแกว่างไม่ได้ติดวันสองวันแล้วติดเป็นปี
มาแล้ว
ผมก็บอกว่า โอ้ติดเป็นปีเลยนะ
อืม
แต่แกไม่ไปแกก็ไม่เคยหักด้วยว่า
มาแล้วของแท้ของแท้ บางมาแล้ว
เพราะว่าผมก็ยังเคยยิ้มแกมาที่2 วันเลย ตอนนั้นไม่มียิ้มแกวันนั้นมอแบตระเบิดก็
โหมเว้ย โหมเว้ย
แกไม่ได้มาผมก็กลับไปให้มาเดือนกว่า
เดี๋ยวให้โปรชัยช่วยดีกว่า
เอาวิ่งตักอ่ะ
วิ่งไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่วิ่งไม่ใช่อยู่
อยู่นี่เอาวะ
ไหนอะวิ่งโยนใต้ท้องมอง
โอ้วิ่งหาย
โน่นโน่นโน่นที่ไตหน่อย
เอา
เอาใช่
ปลาแรงแข็งเลย
อะไรอะ
โฉม
หัวรุ่นนิดเดียวแหละ
โอ้ ให้มันได้นะ
ทางนี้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 
ยา
นี่เบอร์20มันกี่โอกันแน่นี่2 โอ 3 โอ
อะไรครับ
นี่ไอ้เบอร์20เองเนี่ย
ไม่รู้เอ็นเบอร์30
วายนี่หักลอก
โอ้ยโอ้ย
ที่หรอ
อ๋อ ตาแดงตาแดง
ไอ้นี่มันต้องพิเศษเลย ผิดพลาดเลย
ฐานจรวด
มาใกล้ๆ
ไปน้ำมันเที่ยวตักข้างหลังไง
ทำงงเลย
ว่า
แบบนี้
โอ้ย